สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันที่
19 พฤศจิกายน 2564 ตรงกับวันศุกร์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีเลขอะไรในรอบนี้นะครับ สวัสดีครับช่องทางการติดตามอาจารย์พงศกรมีด้วยกันทั้งหมด3ช่องทางนะครับดังนี้ครับ ช่องทางที่1คือช่อง YouTube ที่ท่านดูอยู่ณตอนนี้นะครับ หรือค้นหาโดยคำว่าใช้ชื่อว่าอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ เมื่อขึ้นแล้วขึ้นช่อง YouTube นี้แล้วท่านก็ต้องกดคำว่าติดตามนะครับเมื่อกดติดตามเสร็จท่านก็ไปกดกระดิ่งนะครับ กดตรงกระดิ่งนะครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าทั้งหมดตัวหนังสือนะครับท่านต้องกดคำว่าทั้งหมด การที่กดทั้งหมดเนี่ยเวลาอาจารย์มีรายการใหม่ๆขึ้นไปนะครับมันก็จะเด้งไปแจ้งเตือนท่านทันทีว่าตอนนี้รายการใหม่ออกแล้วนะครับ เป็นการแจ้งเตือนทาง YouTube อัดโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ดีเลยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องหลงว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ออกอะไรจะไม่ได้ดูหรืออะไรอย่างนี้นะครับจะไม่หลุดทุกการติดตามเลย ส่วนช่องทางที่2นะครับได้แก่ Facebook Fanpage นะครับ เข้าไปใน Facebook นะครับท่านเซิร์ชคำว่าอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับ จะขึ้นรูปข้างๆตามที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ ขึ้นรูปนี้ก็คือรูปที่อาจารย์ไปออกรายการสามแซบที่ทำนายดวงด้วยวิชาใบไม้ให้กับคุณชมพู่นะครับ นะครับตอนนี้ท่านก็ต้องเข้าไปกด ติดตามไว้ที่นี่นะครับ อาจารย์จะใช้ Facebook ตัวนี้เป็นหลักนะครับมันจะมีอีกตัวเป็นเฟซสำรองซึ่งหน้าปกจะใช้เป็นรูปคุณกะละแมที่อาจารย์ดูในรายการสามแซบนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใช้รูปตรงคุณชมพู่เป็นหลักนะครับให้กดติดตามอันนี้ไว้ช่องที่2นี้จะไม่พลาดทุกข่าวสารเช่นกันนะครับมีอะไรก็เราก็มาพูดกันตรงนี้มาคุยกันตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จะประกาศข่าวเช่นจะเปิดให้ขอเลขโสรถพารวย นะครับวันที่เท่าไหร่เวลาไหนไม่เกินเวลาไหนพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับอาจารย์ก็จะมาปะไว้ตรงนี้ให้ว่าคุณต้องมาดูคำนะคำประกาศตรงนี้โอเคถึงวันคุณก็ไปขอที่ไลน์ นะครับก็คือช่องทางที่3ซึ่งจะพูดต่อไปนี้นะครับ ช่องทางที่3คือ ไลน์ ID @pp2456 นะครับท่านต้องใส่ชื่อตรง ID ไลน์ตรงนี้นะครับ @pp2456 แล้วก็จะขึ้นรูปอาจารย์คุณก็ทักแชทมาได้เลยนะครับทักแชทเอามาก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่อาจารย์ขอให้ เดี๋ยววันที่อาจารย์เปิดให้ส่งคำขอเลขโสรถพารวย คุณก็มาขอที่ตรงไลน์ตัวนี้นะครับ เงื่อนไขคุณต้องทักเข้ามาก่อนวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณมาทักตอนที่วันที่ขอเลยที่ประกาศอันนี้อาจารย์จะขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ ต้องยกยอดให้คุณไปขอรอบหน้างวดถัดไปนะครับแต่ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอได้ปกตินะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน3ช่องทางดังที่กล่าวมานี้นะครับจะขออธิบายนิดนึง Facebook Fanpage เนี่ยอาจารย์เอาไว้ประกาศข่าวเพื่อว่าถ้าเกิดมาถามทีละคนอาจารย์ตอบไม่ไหวนะอาจารย์ก็จะใช้มาตอบหรือประกาศรวมตรงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเวลาอาจารย์มีอะไรไลฟ์สดที่ Facebook อาจารย์ก็จะมาไลฟ์ตัวนี้นะครับก็จะประกาศตรงนี้ประกาศตรงนี้ก่อนนะครับส่วนการ ขอเลขโสรถให้ไปขอที่ไลน์นะครับไลน์ ID ตัวนี้อาจารย์จะได้ดูทีเดียวพร้อมกันทุกคนเลย
Everybody shake it, baby.
เมื่อรอบที่แล้ว 17 พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์พงศกรให้ 564 มา 1 ตัวค่ะนะคะ เข้าเลิกบนนะคะ ออก 125 ค่ะ
ครับก็คือเข้าแถว5ดาวเด่น5นั่นเองครับเข้าแถว5คือ5225ครับก็เฮงปังดังรวยกันไปครับเดี๋ยวรอบนี้อาจารย์คำนวณแล้วครับมีดังนี้นะครับดาวนะครับดาวดังนี้ครับก็คือดาวพฤหัสบดีครับ
เลข 5 ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข 6 ค่ะ
ดาวพุธครับ
เลข 4 ค่ะ
ครับก็มีดาวเด่น5 6 4เช่นเคยนะครับรอบนี้นะครับรอบงวดวันที่19พฤศจิกายนนะครับอาจารย์ก้อยจับคู่ให้ทีนะครับดาวพฤหัสครับผม
เลข5นะคะจับคู่ได้เป็น50 52 53 57 58และ59ค่ะ50 52 53 57 58และ59ค่ะ
ครับต่อมาเป็นดาวศุกร์ครับ
ดาวศุกร์นะคะจับคู่ได้เป็น60 62 64 67 68และ69ค่ะ
ครับต่อมาดาวพุธครับ
เลข4นะคะจับคู่ให้เป็น40 41 42 46 47และ49ค่ะ40 41 42 46 47และ49ค่ะ
ครับจับคู่ให้ครบแล้วนะครับทั้ง3ดาวนะครับท่านก็เลือกเอาว่าท่านจะชอบดาวตัวไหนนะครับขอให้ท่านตัดตัวที่ไม่ถูกออก ให้เลือกแก่ตัวที่ถูกนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้ดาวดับรอบนี้อาจารย์จะให้อะไรนะครับ ไปตามดูกันเลยครับ
ดาวดับเมื่อรอบที่แล้วนะคะอาจารย์พงศกรให้เลข0ทั้งบนและล่างเลยนะคะในหลักหน่วยก็ยังดับอยู่นะคะ
ครับก็ดาวดับรอบที่แล้วอาจารย์ให้ ในงวดวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นะครับดาวดับทั้งเลิกบนและเลิกล่างเป็นดาวโดเนียวกันก็คือดาวมฤตยูหรือดาวศูนย์นั่นเองก็ดับอยู่นะครับพอเลิกบนออก 125 เลิกล่างออก 01 ครับ อาจารย์ให้0ไปดับหลักหน่วยมันก็รอดโอเค ก็ยังเข้าอยู่นะครับเดี๋ยวรอบนี้อาจารย์คำนวณดูแล้วเนี่ย ดาวดับในรอบนี้งวดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เนี่ยตรงกับวันศุกร์นะครับดาวดับเลิกบนตำแหน่งของหลักหน่วยได้แก่ดาวมฤตยูครับ
เลข0ค่ะ
ครับดาวดับหลักหน่วยเลิกบน ได้มฤตยูนะครับก็คือเลข0นั่นเอง ต่อมาคือดาวดับ เลิกล่าง ตำแหน่งของหลักหน่วยก็คือดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างดาว5นะครับสรุป ครับอาจารย์ก้อย
สรุป ดับหลักหน่วยนะคะเลขข้างบนนะคะจะเป็นเลข0ข้างล่างจะเป็นเลข5ค่ะ
ครับ
ท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดทั้งหมดด้วยนะคะท่านจะไม่พลาดกับคลิปดีๆที่ออกมานะคะทุกเทปทุกเทปเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบางคลิปอาจารย์ก็ติดงานไม่สามารถมาอัดให้ได้นะคะอันนั้นก็สุดวิสัยจริงๆ
อย่างรอบที่แล้วนะครับ
ต้อง
อาจารย์ดูแล้วไม่ทัน วันที่ 15งวดที่ผ่านมาครับอย่างของเลขรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์ก็อัดไม่ทันแล้ว15อาจารย์ก็ไปปะไว้ในเฟซเลยนะครับ
ค่ะ
ก็โอเคหลายท่านก็เฮงปังดังรวยไปเพราะว่า รัฐบาลไทยเราก็เข้าทุกสูตรเหมือนกันก็ยังปังๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องติดตามทุกเทปรายการของเรานะครับแต่ละรายการแต่ละเทปมันมีข้อดีที่แตกต่างกันนะครับบางทีอาจารย์ก็ชวนไปเที่ยวด้วยนะครับเทปที่ผ่านมาอาจารย์เพียบเที่ยววัดศรีอุทุมพรไปดูครับสวยไหมจะสวยเผื่อท่านจะได้ไปเที่ยวกันนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือไปลอด มีดหมอเพื่อล้างอาถรรพ์อันใหญ่ครับใหญ่ยักษ์เลยนะครับเทปนี้ออกหมดแล้วนะครับไปดูกันนะครับชื่อเทปรายการชวนเที่ยวนะครับ EP ที่ 5 กับ EP ที่ 6 นะครับอาจารย์จะทำรายการให้หลากหลายนะครับมีทั้งชวนเที่ยวที่นู่นที่นี่บ้างนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเล่าก็ไม่ได้เล่ามานานเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีมาเล่าเรื่องกันบ้างแล้วเรื่องเล่าสายมูนะครับอาจารย์ทำรายการอยู่ประมาณนี้เรื่องธรรมะอีกนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เริ่มผ่อนคลายเริ่มเดินทางกันได้แล้ว เดี๋ยวมีรายการหลายๆรูปแบบมาให้นำเสนอให้ท่านได้ตามชมกันนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายรีแลกซ์นะ ครับงั้นท้ายนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ